เป็ดปากโงเลย
ให้เล่าอะไร นี่ครับดูนะครับนี่อยู่บริเวณนี้นะครับก็พาขึ้นมาเที่ยวนะครับนี่
เนี่ยแต่ด้วยไปเลย หลันโก
เอานี่ได้แล้วนี่ครับเองกระทุกแล้วถ้าเออกินได้เลยเดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะครับ
อันนี้มั้ง ยังไงมั้ง
ครับก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ ผู้คุณที่เข้ามาชมคลิปนะครับก็ก่อนอื่นก็ฝาก กดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อที่ว่าจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป ครับวันนี้ผมและทีมงานก็ พาทุกท่านมาเดิน ดูชมธรรมชาตินะครับบนเทือกเขาบรรทัดนะครับจังหวัดพัทลุง ครับเดี๋ยว ดวงดีนะครับอาจจะเจอบอนด่างหรือว่าไม้ด่างนะครับ นะครับ นี่ครับทีมงานก็วันนี้มา สี่ห้าคนครับ นี่ครับเดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันเลยครับ นี่ก็ไม่ทราบว่าต้นอะไรนะครับ ใบขาวโพลนเลย <laughs> สวยด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูลูก นี่ครับ ลูกกี่ขานะครับมันกินไม่ได้นะครับแต่ว่า ลูกสีแดง เหมือนลูกสนุกเกอร์เลยนะครับดู นี่ครับลูกกี่ขานะครับ ทางทางภาคอื่นไม่ไม่ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าชื่ออะไรนะครับแต่ว่าลูกนี้กินไม่ได้นะครับ แต่กินแล้วมันเมาเลยนะครับนี่ ถ่ายลูกอยู่ นี่ครับ ลูกสวย สีแดง แรดเลยครับ <laughs> เหมือนลูกสนุกเกอร์เลยนะครับ เยอะนะครับเยอะกินไม่ได้นะครับ <laughs> เหมือนลูกแอปเปิลเลย นี่ครับ นี่ครับ มาเจอดอกไม้นะครับดอกไม้สวยมากเลยครับ เนี่ยเขาเรียกว่าดอกปุดจ้างนะครับ ก็อยู่นี่กัน มันขึ้นมานะครับ นี่สวยมากเลยครับผม นี่ อยู่ริมห้วยเลยนะครับ โอเคครับแต่ผมก็จะไม่เอานะครับให้มันอยู่ตามธรรมชาติของมันนะครับ สวยนะครับ นี่ครับมาเจออีกต้นหนึ่งนะครับไม่ทราบว่าต้นอะไรเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่ใช่คนที่ว่าเดินเดินป่านะครับแต่นี่ครับ ดูใต้ใบของมันนะครับสวย นี่เป็นสีสีออกน้ำตาลนะครับ
ได้ตอมไหม ตอมไหม
โอเคครับเดี๋ยวเรามากินข้าวกันก่อนนะครับตอนนี้ก็ เที่ยงกว่าๆแล้วนะครับ เดี๋ยวมานั่งกินข้าว นี่แล้วก็เดี๋ยว เราจะมาแกงไอ้แกงคั่วนะครับแกงคั่วพริกปลาพวงกันนะครับ มาครับ
กินฟื้อไว้
นี่นะครับบรรยากาศนะครับ ตามป่าตามเขา
นี่ปลานี่ผมไปหาใบ
ครับก็วัตถุดิบนะครับคือนี่ปลาพวงนะครับหรือว่าปลาอวดนะครับเดี๋ยวเอามาแกงคั่วนะครับนี่ เอา นี่ครับเห็นไหมครับบรรยากาศมากินข้าวนะครับ ช่วงนี้ก็โควิดกำลังระบาดก็หนีเข้าป่ากันก่อนนะครับ นี่
เป็นโคมมันเนาะ
<laughs> นี่ครับนี่
เป็นโคมมันเนาะ
ปลา ปลาพวงนะครับหรือว่าปลาอวดนะครับนี่ได้สดๆก็เอามาทำเมนูกินกันนะครับ
ได้เลย
โอ้ยสวยพอดีเลยนะครับ
ไปเนาะ
อือหือรถคอยเนี่ย
อืมนี่ครับนี่ครับ
เป็นไฟนิดนึงน้อง ครับพวง นะครับ ตัวตัวเดียวนะ
อะไรก็วะ
เป็ดปาก เป็ดปากโว่งเลย
ตัวตัวตัวเดียวนี่กล้วยเนี่ยเอาบังโบโบชุดเลยทำเป็นอ่าไอ้ไอ้ลูกกระตาเลยนะ
เออ
นี่นี่ก็ดับเลยนี่
นี่ครับ ดูนะครับใช่แล้วนะ นี่ครับดูนะครับนี่ครับบรรยากาศนะครับมานั่งกินนะครับนี่
อย่าแต่ช่วยไป
บางอย่าง
นี่นี่เจ้าถิ่นนะครับเจ้าถิ่นที่ว่าอยู่บริเวณนี้นะครับก็พาขึ้นมาเที่ยวนะครับนี่
หลันโก
ร้านก็ได้เลยอืมใช่ครับกินเลย
อืม
เออ
เนี่ยครับ
อืม
ดูนะครับ
ลองกันไป
ตรงล่างนะ
มามาเออบอกโบเลยจานได้เลยเหรอน้องตักตัก
เอานี่ได้แล้วนี่ครับแกงกันทุกแล้วถ้าเออกินได้เลย
เออ กินข้าวกินข้าว
อันทุกเลย
เออ
เออลุยเร็วไอ้ปลาปลานี่เนี่ยแกนั่นหน้ามันมันเนี่ย
อ่ะ ปีแต่เออ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะครับ
ยังไงมั้ง ยังไงมั้ง
ไม่ถึงปรุง
อ่าครับเดี๋ยวเรามาทานข้าวด้วยกันนะครับมามามา สุดยอดเลยนะครับ
ไอ้เทรนแต่มึงไม่กินในทุ่งนี้ทำเอง
เออ
ไม่ต้องมือ ไม่ต้อง ไม่ต้องกินนะ
เออน้อยจอนตักเก่งอะไม่เลยวัน
อันนี้วันนี้
ไอ้ต้องอย่ากินเดี๋ยวดิ
นี่ครับ นี่ นี่ครับนี่ปลาสดๆนะครับได้มาเมื่อเมื่อตะกี้นะครับนี่ อืม เอาเลย
โน้ตเลย
ให้ฟรีเขาจะกินไม่กินกับมือ
เห็นกูเก็บตุ้งนี่ครับ
บรรยากาศแบบนี้ก็หายากขึ้นทุกวันแล้วนะครับถ้าว่าไม่เข้ามาในสถานที่แบบนี้
จวงจวงไอ้ก็ตุ้งรวยนะ ไม่หรอนี่
ได้ได้ได้เลยพี่ดูบุญนุ่งกินเลยนะ
ไม่เปื้อไม่เปื้อเอาตากินเลย
ไม่อยากกินผมกินแบบไม่ได้วันนี้
นี่เหรอ
มา
ก็กล้วยป้อม
มามา อืมตักมามั่งด้วยนุ
ตักเอง
นี่นี่ผมเคยยืมผมยืมรองดิ
โน้ตเอออันนี้อันนี้ มันกินได้อันนี้มันกินได้
อ่าตัวแม่นเนื้อ
กินได้ปะนั้น
ก็ดีก็ดี
นี่ครับก็มาเจอสมุนไพรนะครับนี่เรียกว่า อ่าว่านนางครวนนะครับหรือว่าอะไรก็
กลางเกาดำ
อ๋อหรือว่าไอ้กลางไอ้กลางขาวดำนะครับนี่มันเป็นสมุนไพรนะครับ นี่ครับต้นก็ลักลักษณะแบบนี้นะครับนี่ นี่
เนี่ยสิตำยา
เออ
เขาว่มไปจากเลย
นี่ครับ เอาหัวนี่ไปตากแดดนะครับนี่นี่นี่ มีกลิ่นกันนะหัวนะ
อืม
อืม ครับเราก็ออกเดินทางกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวลองไปหาดูนะครับ ยังไม่เจอเลยนะครับพวกไม้ด่างนะครับ <laughs> หายากเลยนะครับช่วงนี้ เป็นช่วง ยอดฮิตกระแสด้วยนะครับ สงสัยมีคนขึ้นมาหาบ้างแล้วนะครับ
เต้าเองไม่รู้จับเดือน
มาจะวิ่งมา
อะไร
เดือนเต้าเองไม่รู้จับ
<laughs> นี่ครับดูต้นไม้ใหญ่ๆเลยนะครับ
โอ้ท่านรู้ไหม
นี่คือมาทำไม
เดินทางกันต่อนะครับนี่ก็หาหอยไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับผมก็เดินมาเจอ ไม่ทราบว่ามันเป็นไม้ด่างหรือเปล่านะครับนี่นี่นี่ ใบมันจะออกสีแบบนี้นะครับนี่ แต่ผมก็ไม่รู้จักชื่อมันนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นรอยด่างนิดๆนะครับนี่นี่นี่ นี่ก็ต้นเหมือนกันนะครับนี่นี่นี่ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรนะครับ ใครรู้จักก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมไม่ค่อยได้เดินป่านะครับก็มีโอกาสก็ขึ้นมาเที่ยวดูมั่งครับกับบรรยากาศ นี่ครับ ก็ตรงกลางใบมันด่างอยู่นะครับนี่นี่นี่ โอเคครับ ครับเดี๋ยวเรามาตกไอ้จ้อนภูเขากันนะครับนี่ครับ หรือว่าปลาไอ้กล้างนะครับนี่เอาไหมครับเอาไหมมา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 ตรงนี้ นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูนะครับ
อ่าเดี๋ยวคนตกจะดู
อ่ากินแล้วนะครับ นี่ครับ
โว้
ได้มาแล้วนะครับนี่คือไอ้คลั่งนะครับหรือว่าปลาจ้อนภูเขานะครับ
ย
นี่ครับ นี่ครับปลาไอ้คลั่งนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ กล้วยลายลายพรางนะครับ นี่นี่นี่ กล้วยเสือลายพรางนะครับแต่ ไม่รู้ว่ามันจะมีราคาไหมครับ สวยนะครับ ก็ก้านตรงกลางมันสีแดงด้วยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่รู้ว่ามีราคาหรือเปล่า ปลายใบก็เป็นสีนี้นะครับ นี่ครับก่อนกลับก็ได้หน่อไม้นะครับอืมก็กลับไปแกงที่บ้านกันนะครับนี่ ได้สี่ห้าหน่อก็คนละมื้อได้แล้วนะครับ เอา ครับผม อ่าผมแล้วก็ทีมงานต้องขออนุญาตอ่า กลับก่อนนะครับก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับก็วันนี้นะครับ ก็ขึ้นมาเที่ยวนะครับก็มา หา อ่าไม้ด่างนะครับแล้วก็ชมดูธรรมชาตินะครับ อ่าบนเทือกเขาบรรทัดนะครับจังหวัดพัทลุงนะครับ ก็คลิปนี้ผมขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอ่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ยังไงก็ อ่าหาก ชอบก็ อืม กดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ชมคลิปต่อๆไปนะครับ อ่าตอนนี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ นี่ครับก็ได้หน่อไม้กลับบ้านด้วยนะครับนี่นี่นี่